หลายๆคนหลายๆท่านมีความเดือดร้อน
ไม่ได้เงินเลย วันหนึ่งได้ไม่ถึงร้อย
มีความปรารถนาที่อยากจะได้อาหารไปดำรงชีพ วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งทุกคนได้อาหารได้อิ่ม
หายจากอดครับ
ดีใจมากได้มีข้าวกิน
ก็อิ่มใจด้วยที่คนมาบริจาค
นี่คือเสียงสะท้อนจากคนไร้บ้าน ความต้องการจริงๆ ในวิกฤตโควิด ในช่วงเวลานี้หลายคนได้รับผลกระทบไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม คนไร้บ้านเป็นอีกกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตนี้เช่นกัน โดยเฉพาะในเขตพระนคร แม้จำนวนผู้ป่วยที่กักตัวที่บ้านและในศูนย์พักคอยยังทรงตัว แต่พบว่ามีประชาชนจำนวนไม่น้อย รอคอยความช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก ทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน จึงร่วมใจคนละไม้คนละมือ เติมพลังกายและเยียวยาจิตใจ ทำให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สู้กับวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ล่าสุดว่าที่ร้อยตรีนิติพันธ์นันทสุปกรณ์รักษาการผู้อำนวยการเขตพระนคร พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสนองแสงมณี ผู้กำกับการสน.ชนะสงคราม ร่วมกับเครือ CP และ CPF มอบข้าวกล่องอุ่นร้อนพร้อมทาน และหน้ากากอนามัย ภายใต้โครงการครัวปันอิ่ม CP ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 ให้แก่คนไร้บ้าน บริเวณสวนหย่อม 13 ห้าง เจ้าหน้าที่และผู้ป่วยในศูนย์พักคอย วัดอินทรวิหารพระอารามหลวง รวมถึงประชาชนในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในสถานการณ์เช่นนี้
พื้นที่ทั้งหมดเราบูรณาการการทำงานนะครับทั้งในส่วนของการตรวจในเชิงรุกการป้องกันแล้วก็การสงเคราะห์อย่างวันนี้นะที่ได้รับความกรุณาจาก CP มาร่วมกันนะครับมามอบให้กับคนที่ประสบความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ชุมชนพี่น้องคนไร้บ้านคนไร้ที่พึ่งที่อยู่บริเวณนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งเราก็จะไปลงที่ชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะอีกส่วนหนึ่งก็เราจะนำไปมอบให้กับศูนย์พักคอยซึ่งเป็นที่พักของคนที่ ติดเชื้อเป็นผู้ป่วยสีเขียว หรือว่าสีเหลืองอ่อนๆเนี่ยอยู่ที่วัดอินทรวิหารนะ
ท่ามกลางการรอคอยของผู้มาขอความช่วยเหลือทางน้ำใจต่างๆ ก็ต้องขอขอบคุณ CP ที่เข้ามาดูแลพี่น้องผู้ไร้บ้านไร้ที่อยู่ของเรานี่ได้เยอะมากๆครับผมเชื่อมั่นครับน้ำใจของพวกเราในยามวิกฤตเมื่อเราร่วมมือกันภาครัฐและภาคเอกชน ผมเชื่อมั่นว่าเราจะผ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันครับ
โครงการครัวปันอิ่ม CP ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด -19 เป็นการผนึกกำลังของเครือ CP CPF ร่วมกับพันธมิตรกว่า 100 องค์กร ส่งมอบข้าวกล่องอุ่นร้อนพร้อมทานจำนวน 2 ล้านกล่อง ประกอบด้วย 1 ล้านกล่องแรก ซื้อจากร้านอาหารรายย่อย และอีก 1 ล้านกล่องจาก CPF ซึ่งเป็นอาหารที่ปรุงใหม่ สุก สะอาด ถูกสุขอนามัย มีเมนูอาหารที่หลากหลายในแต่ละวัน โดยเครือข่ายจิตอาสา มูลนิธิ และพันธมิตร จะรับอาหารจาก 40 จุด กระจายไปสู่ชุมชนต่างๆ ทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ที่ขาดรายได้ ว่างงาน กลุ่มเปราะบาง กลุ่มที่กักตัวดูอาการ และผู้ที่รักษาตัวที่บ้านหรือ Home Isolation และยังช่วยอุดหนุนธุรกิจร้านอาหารรายย่อย ให้มีรายได้อย่างต่อเนื่อง เราจะผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน